ครับสวัสดีครับนี่เจอช่างแมวครับวันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อมแอร์ MITSUBISHI ELECTRIC มิสเตอร์สลิมนะครับ สอบขนาดประมาณ 24,000 BTU นะครับ รุ่นนี้นะ มีปัญหาเย็นไม่ฉ่ำนะครับ รุ่นก็ MU-SG F24 VC-T1 นะครับ บางทีคอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ ใช่ไหมจับกระแสด้วยกัน ต้องรีบจับก่อนเดี๋ยวตัดนะครับบางที คอมเพรสเซอร์ตัด นะครับ ตัวนี้7แอมป์นะครับ 7.91 นะครับ 92ด้วยซ้ำ แอมป์ไม่ถึงเนี่ย กระแสแอมป์อยู่ที่9แอมป์ 9.10 นะครับที่เพจ 9 แอมป์ กระแสไม่ถึง แต่ไม่ขึ้นน้ำแข็งนะเดี๋ยววัดน้ำยาดู เดี๋ยว R22 นะครับ ช่างแมวประแจคันไว้แล้ว เพื่อความรวดเร็วนะครับ ต้องรีบวัดเดี๋ยวตัด น้ำยาอยู่40 psi นะครับ น้ำยาน้อยนะครับ กี่ปีแล้วเนี่ย
8 ปี
7-8 ปีนะครับอ๋อก็ต้องมีเติมบ้างนะครับถ้า 7-8 ปี โอเค
แต่นี่ถ้ามันไม่มีการรั่วมัน
อ๋อก็มีซึมบ้างอยู่ครับ ต้องลองเติมดูก่อนครับ เพราะว่าถ้าเป็นตามดนี่มันจะยาก เดี๋ยวช่างแมวลองเติมดูก่อนนะครับ เติมให้เย็นก่อน เดี๋ยวให้ได้ตามเพจกันนะครับ เพราะว่าถ้ามันซึมน้อยเนี่ยจะเติมใช้ไปก่อน มันจะหายากมาก อันนี้ขึ้นมาที่8 แอมป์นะครับ 8.2228 เดี๋ยวค่อยๆเปิดค่อยปิดดู
แอร์แถวนี้นี่ต้องน้ำยาแอร์อยู่ที่เท่าไหร่
อยู่ที่แอมป์ครับดูแอมป์เป็นหลักครับ ครับ แอมป์จะบอกเองครับว่าเท่าไหร่ ตอนนี้เหลือดู70อยู่นะแต่ส่วนมากประมาณ70นี่แหละ ผมจะดูแอมป์เป็นหลักเอา8 แอมป์กว่านะครับ ปิดปิดเปิดเปิดเอานะครับ แต่ส่วนมากก็เหลือดูดประมาณ70 60แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความยาวของท่อด้วย แต่สรุปแล้วก็ไม่เกินเพจนะครับ9แอมป์ ตัวนี้อยู่ในร่มด้วย ถ้าโดนความร้อนก็อาจจะแอมป์ขึ้นมากกว่านี้นะครับ แล้วก็มีปัญหาตัดนะครับ เมื่อกี้เปิดประมาณ3นาทีตัดด้วย ครับ 8.51 โอเคขอไม่ตัดก็โอเคละ880แล้วนะครับ87นะครับ9 97ละ9แอมป์ละ พอนะครับที่มาเติมตามเพจนะครับ9แอมป์ น้ำยาเกือบ80นะครับตอนนี้ ดูเพจเป็นหลักนะครับ บาง ตัวต้องดูเพจด้วย เพราะว่าพิกัดกระแสเข้าเนี่ยเขาอยู่ที่9แอมป์นะฮะรุ่นนี้ โอเคความร้อนเริ่ม แล้วก็ดูลมร้อนด้วยนะครับว่าร้อนทั่วไหมเป็นวงกลมนะครับ โอเค 8.67 โอเคแล้ว ลงมาที่70เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็เอาประมาณนี้แหละ เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่ง โอเคตอนนี้ กระแสก็ไม่เกิน9แอมป์นะครับ 8.56 โอเค ปิดฝาละ ก็เหลือดู70 PSI แล้วครับน้ำยา โอเคตอนนี้ก็รอว่าตัดไหมนะครับ แล้วก็เช็คโวลต์ดูด้วยนะบางที ไหนก็เช็คแอมป์แล้วก็เช็คโวลต์ด้วยว่า โวลต์ที่มา ตรง LN นี่ครับ มาเต็มไหมไฟ220โวลต์ขณะ คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ231โวลต์นะครับตอนนี้ ก็โอเคแล้วก็ไปเลี้ยง คอยล์เย็นนะครับ LN นี่เป็นคอยล์เย็นแล้วก็ขา2เป็นคำสั่งนะครับ เทียบกับ N ก็231โวลต์30โวลต์นะครับก็โอเคนะครับ ของมิตซูรุ่นนี้ โอเค ไม่ได้เย็นฉ่ำแล้ว โอเคครับช่างแมวก็ขอจบในทางการตรวจเช็คซ่อม แอร์บ้าน Mitsubishi อาการเย็นไม่ฉ่ำนะครับหรือว่าเปิดไปสักพักคอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ ไม่เย็น ประมาณ3นาทีนะครับเท่าที่นั่นดู ทำงาน3นาทีหรือ5นาทีก็ตัดนะครับ เหมือนตัดเซ็นเซอร์น้ำแข็งแต่ตรงนี้ไม่ขึ้นน้ำแข็งนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตาม subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน โอเค อ๋อเย็นอยู่แล้วครับ คือตรงนี้นะครับท่อจะเริ่มฉ่ำแล้วนะครับตอนนี้ เนี่ย ก็คือเมื่อกี้น่าจะมีตัดเซ็นเซอร์น้ำแข็งแล้ว มันประมาณ3นาทีถึง5นาทีจะตัดนะครับคอมจะหยุดทำงาน ที่ตอนขึ้นมาก็ตัดไปครั้งหนึ่ง ก็เลยต้องรีบ รีบทำรีบถ่ายเลยนะครับ <laughs> เพื่อความรวดเร็ว งั้นต้องรอนาน